ชอบเวลาน้องแพทไปเข้าป่าจังเลย หารู้ไหมเวลาน้องแพทเข้าป่าทีนะคะ ทุกคนเดินทางไปไกลมากๆเขาลงห้วยก็ว่ากันไปค่ะ
ขึ้น
แต่ไม่ว่ายังไงนะคะ ด้วยความที่รัก เอฟ ซี จ้ะทุกคนจัดให้ได้อยู่แล้ว ถ้าใครชอบวิถีชีวิตอยากให้น้องแพทพาเข้าป่าบ่อยๆเป็นกำลังใจให้กับน้องแพทนะคะ
แล้ว เพื่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องแพทด้วยนะคะนี่ล่าสุดเจองูด้วยค่ะทุกคนโชคดีตอนนี้นะคะ
นี้ แล้วที่
เจอของกินแล้วนี้บ้านน้องแพทเรียกว่าคีนะคะ
อัน
เอาไปตามกับน้ำพริกบอกเลยว่าอร่อยมากๆมันๆหอมๆกำลังดีเลยนะคะ
มัน
ล่าสุดได้เขียดมาแล้วนี่แหละค่ะวิถีชีวิตเด็กดอยนะคะ
นี่
เวลาเข้าป่าไม่ว่าจะไปเก็บผักเอ่ยปูหาปลาในป่าทำกับข้าวในป่านะคะ
หา ทำ
ล้วนเป็นการเอาชีวิตรอดในป่าทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ที่น้องแพทว่าดีไปกว่านั้นนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เด็กดอยนะ ทุกคนเขาจะอยู่ง่ายกินง่ายอะไรกินก็กินได้หมดแค่กินได้นะคะ
มี แต่ขอ
พูดถึงเรื่องนี้ก็ย้อนวัยได้เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะน้องแพทโตมากินข้าวกับเกลือน้องแพทก็เคยณตอนนั้นมันก็เป็นอะไรที่อร่อยมากๆเลยนะยิ่งถ้าได้กินข้าวคลุกน้ำตาลนะคะ
แต่ แล้ว
ยิ่งอร่อยเข้าไปอีก
จะว่า
ไปกลับไปคิดย้อนอะไรแบบนี้ก็มีความสุขเหมือนกันดีเนาะแต่ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้จะมีใครเคยกินแบบนั้นบ้างไหมนะเม้นย้อนวัยเล่าสู่กันฟังได้นะคะเมนูข้าวป่าวันนี้ขอเสนอเป็นหมกเขียดป่านะคะกับหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่แบบธรรมชาติสองอย่างหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนั้นรอลุ้นกันได้เลยนะคะ
ว่า คอม แต่ พร้อม ทั้ง
และแล้วตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยกลิ่นหอมมากเลยค่ะมาดูที่หมกเขียดกันต่อว้าวหมกเขียดบ้านๆเรียบง่ายที่จริงใจข้าวสวยร้อนๆที่หุงเองในกระบอกไม้ไผ่เต็มสิบทุกคนให้น้องแพทกี่คะแนนดีคะมาจ้ามากินข้าวในป่าด้วยกันค่ะทุกคน
เขา มา เมนู พร้อม ถ้า มา